วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา อำเภอสระใครได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช พิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตร ณ ที่ว่าการอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย โดยว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพล นายอำเภอ อำเภอสระใครเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีพระสงฆ์สามเณรจำนวน สี่สิบเก้า รูป และในเวลา แปดนาฬิกา อำเภอสระใครได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราช พิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะณหอประชุมที่ว่าการอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพลนายอำเภออำเภอสระใครเป็นประธานในพิธีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ผลการดำเนินกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจข้าราชการพนักงานลูกจ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวอำเภอสระใครเข้าร่วมพิธีจำนวน สามร้อยสิบสาม คนและในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีณริมถนนมิตรภาพทางเข้าอำเภอสระใครป้ายพญานาคตลาดน้ำสวยอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพลนายอำเภออำเภอสระใครผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอสระใครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ปลัดอาวุโสปลัดอำเภอนายสมนึกรัตนคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครข้าราชการเจ้าหน้าที่ปกครองพนักงานส่วนท้องถิ่นลูกจ้างสมาชิกอสกำนันตำบลสระใครผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ริมถนนมิตรภาพ
ครับสวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพลนายอำเภอสระใครผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอสระใครจังหวัดหนองคายครับสำหรับวันนี้เป็นวันสำคัญเดิมใช้ชื่อว่าวันคล้ายวันสวรรคตครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ครับได้มีมติว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่พวกเราประสบนิกรชาวไทยจะได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณจึงกำหนดชื่อว่าวันนวมินทรมหาราชเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ท่านกิจกรรมจิตอาสาวันนี้เรามีพิธีตั้งแต่เช้าในการทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลครับพิธีวางพวงมาลานะครับให้กับพระองค์ท่านแล้วก็ช่วงสายมาก็จะเป็นจิตอาสาพระราชทานในการสร้างความดีงามให้กับชุมชนพี่น้องประชาชนวันนี้จะเอาตามแนวทางถนนมิตรภาพเส้นทางหมายเลขสองอ่าเราเป็นอำเภอเป็นที่เป็นประตูทางเข้าสู่จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างผู้หลักผู้ใหญ่คณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นวันปวารณาออกพรรษาเป็นวันสำคัญคือบ้องไฟพญานาคจะมีนักท่องเที่ยวจะมีคณะรัฐมนตรีโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็จะนำคณะมาร่วมงานบ้องไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัยวันนี้ก็ร่วมกันทำความสะอาดปรับแต่งบ้านเรือนให้สะอาดสวยงามน่าอยู่ครับเป็นอำเภอเป็นจังหวัดที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวสร้างความดีงามมีผู้คนน่ารักมีวัฒนธรรมดีงามมีสังคมที่ดีเป็นเมืองธรรมะนะครับเพราะนั้นก็ขอยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะเดินทางเข้ามาในช่วงดังกล่าวมากราบนมัสการขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยนะครับไปเที่ยวตามแหล่งต่างๆเยี่ยมชมกินอาหารตลอดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับบรรยากาศตอนนี้น้ำเต็มแม่น้ำโขงสวยงามมากครับเพราะนั้นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับในการดำเนินงานวันนี้และที่สำคัญเรารักพ่อนึกถึงพ่อนะครับแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้มอบทั้งศาสตร์พระราชา ยี่สิบสาม ข้อทั้งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาให้พวกเราได้ต่อสู้กับวิกฤตต่างๆผ่านพ้นมาด้วยชัยชนะอันดียิ่ง ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสมนึกรัตนคุณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครครับวันนี้ได้มาทำจิตอาสานะครับเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับเส้นถนนสายมิตรภาพนะครับก่อนที่จะเข้าจังหวัดหนองคายของเราซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านนะครับในวันนี้ก็นำโดยท่านนายอำเภอว่าที่ร้อยตรีสุขุมดลโสพลนะครับท่านผู้กำกับสภ.สระใครนะครับแล้วก็หน่วยงานข้าราชการลูกจ้างนะครับแล้วก็ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันจิตอาสาในวันนี้นะครับเพื่อเป็นราชกุศลนะครับของครบรอบวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้าของเรานะครับวันนี้ก็ถือโอกาสได้มาทำจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนมิตรภาพจุดเช็คอินของตำบลสระใครนะครับซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านสู่จังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ต้อนรับบั้งไฟพญานาคนะครับที่จะมาถึงนี้นะครับต้อนรับแขกที่จะมาเยือนจังหวัดหนองคายของเรานะครับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับและในอนาคตจุดนี้ก็คือจุดเช็คอินของเมืองหน้าด่านของจังหวัดหนองคายนะครับก็ในนามผมเป็นผู้บริหารท้องถิ่นของตำบลสระใครร่วมกับท่านรองแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวตำบลสระใครของเรานะครับจะพัฒนาตำบลสระใคร อำเภอสระใครของเรานะครับให้พัฒนายิ่งขึ้นไปเพื่อที่เป็นหน้าตาของจังหวัดหนองคายต่อไปครับขอบคุณครับ
สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอ่าน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สักไค ดอท คอม รายงาน สนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ น้ำดื่มกันตา น้ำดื่มของชาวสระไข่สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิต บริหารงานโดย ดรเสน่ห์ สุวิธรรมมา พร้อมบริการจัดส่งในเขตพื้นที่อำเภอสระไข่และพื้นที่ใกล้เคียง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เกิดที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก